ว่าอันตุนบินดูนามาบูดและพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันอปป่อเคารพภักดี ลากุลลากุลทีโลลเวียนดีเวสําหรับพวกเขาสําหรับพวกท่านก็คือศาสนาของพวกท่านและสําหรับฉันก็คือศาสนาของฉันก็จุเบ็แค่นี้แห तुम नए पानी का बहाव ऐसा कोई कम नहीं बताया है कांटे तुम को कौन देगा देखो